มีวาระแห่งภาษิต ที่ปรากฏอยู่ ในสกจิตตนิยเถราประทาน ความว่า เราได้เป็นพระราชา สมบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการ เป็นใหญ่ในแว่นแคว้น ยินดียิ่งในกรรมของตน นี้ก็เป็นผลแห่งการบูชาด้วยดอกไม้ ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดแต่กัปนี้น่ะ เราโปรยดอกไม้ใด ด้วยกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุคติเลย นี้ก็เป็นผลแห่งพุทธบูชา ในกัปที่แปดสิบ เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มียศอนันต์ สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ เป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ ก็ได้อานุภาพแห่งพุทธบูชานั้น การเจริญพุทธานุสติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ หมายความว่า มีใจจดจ่ออยู่กับพระพุทธองค์ ทุกวันทุกคืน ทั้งหลับ ตื่นนั่งนอนยืนเดิน ระลึกนึกถึงพระองค์ท่าน อยู่ที่กลางกายอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่า เจริญพุทธานุสติอย่างแท้จริงทีเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุด สำหรับผู้ที่เกิดมาเป็นนักสร้างบารมี ในการบำเพ็ญบุญก็จะทำให้เราได้บุญใหญ่ เราเป็นพุทธศาสนิกชน จึงควรหมั่นระลึกนึกถึงพระองค์ท่าน ถ้อยคำที่หลวงพ่อกล่าวข้างต้นนั้น เป็นคำรำพึงของพระอรหันตเถระเจ้า องค์หนึ่งในสมัยพุทธกาล ที่ท่านเคยสร้างบารมีเอาไว้ และได้รับอานิสงส์ที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก จึงได้เปล่งอุทานออกมา หลวงพ่ออยากจะนำเรื่องราวเหล่านั้น มาเปิดเผย ให้ลูกทุกๆคนได้รับทราบ เราก็จะได้เกิดความเชื่อมั่นว่า บุญเล็ก บุญน้อย ที่เราตั้งใจสั่งสมเอาไว้ ในพระพุทธศาสนา โดยมีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ ย่อมเป็นทางมาแห่งพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาล อย่างไม่มีประมาณทีเดียว ชีวประวัติการสร้างบารมี ของพระเถระนามว่า สกจิตตนิยะเถระเจ้า เมื่อภพชาติในอดีต ท่านก็ได้บำเพ็ญบุญ สร้างบุญพอสมควรในแต่ละชาติ แต่ก็ไม่มีบุญใหญ่ๆให้ได้สร้าง เพราะบางชาติที่เกิดมา ก็ไม่ได้พบเนื้อนาบุญ บางชาติตกต่ำไปอยู่ในอบายภูมิ ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้น่ะ หลายภพหลายชาติ เพราะประมาทและไม่มีโอกาสได้พบเจอเนื้อนาบุญ กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง ก็เกิดมาในยุคของพระวิปัสสี สัมมาสัมพุทธเจ้า ยุคนั้นก็เป็นยุคที่ธรรมะสว่างไสว ไปทั่วชมพูทวีป สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีบุญเต็มเปี่ยม พอได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่างก็ได้รับรสพระธรรม ตามสมควรแก่บุญบารมีของตนเอง ผู้ที่มีบุญเต็มเปี่ยมแล้วก็เป็นพระอรหันต์ บารมีรองรองลงมาก็เป็นพระอนาคามี พระสกิทาคามี พระโสดาบัน โคตรภูบุคคล ลดหลั่นลงไปตามลำดับ บางท่านก็ไม่ได้คุณวิเศษอะไรเลย แต่ว่าเป็นกัลยาณชน เมื่อฟังธรรมจากพระพุทธองค์แล้ว ก็เกิดความรู้สึกซาบซึ้งในเนื้อความแห่งธรรม ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็กลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิ รู้คุณค่าของบุญ และตั้งแต่บัดนั้นมา ก็ได้สั่งสมบุญกับพระพุทธศาสนา อย่างเต็มที่ เต็มกำลัง ในยุคนั้น พระเถระ ได้บังเกิดในช่วงที่พระตถาคต สิ้นพระชนชีพไปแล้ว เหลือเพียงคำสอนที่เหลืออยู่ ไว้ให้ เหล่าอนุชนรุ่นหลังได้ศึกษา พอท่านเติบโตขึ้น ก็มีโอกาสศึกษาคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำให้เกิดความซาบซึ้งในเนื้อความแห่งพระธรรมนั้น บังเกิดความเสียใจว่า น่าเสียดายยิ่งนัก ที่เรายังไม่ทันได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว นี้เพียงแค่เราได้ศึกษาคำสอนของพระองค์ท่าน ก็ยังทำให้เราเกิดดวงปัญญาแจ่มแจ้ง รู้แจ้ง เห็นจริงในชีวิตได้ หากเราได้เข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์ ได้ฟังธรรมแล้วไซ เราคงมีโอกาสได้บรรลุธรรมดังเช่นผู้อื่นบ้าง ก็คิดอย่างนี้ทุกๆวันทีเดียวนะจ๊ะ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร มีอยู่วันหนึ่ง เกิดความคิดขึ้นมาว่า เราควรที่จะดำเนินตามรอยบาทพระพุทธองค์ หมั่นบำเพ็ญเพียรให้สม่ำเสมอ หากเราทำได้อย่างนี้เนี่ย อาจจะได้บรรลุธรรมดังเช่นพระอริยเจ้าทั้งหลาย แม้ปรารถนาที่จะออกบวชในพระพุทธศาสนา แต่ก็ลังเล ตัดสินใจไม่ได้ ท่านคิดว่าอุปนิสัยเรานั้น ไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะมาอยู่ ในท่ามกลางพระนคร ซึ่งมีผู้คนพลุกพล่าน แต่หากเราบวชในพระศาสนา เพียงพรรษาแรก แล้วออกไปอยู่เพียงลำพัง พระอุปัชฌาย์ก็คงไม่อนุญาต เอาเถิด เราจะบวชเป็นดาบสก็แล้วกัน จึงได้ออกบวชเป็นฤาษี เดินทางเข้าไปในหิมวันตประเทศ มุ่งแสวงหาที่วิเวก น่ารื่นรมย์ จนมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นป่ารกชัฏ เป็นป่าทึบ เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย เช่น สีหะ เสือโคร่ง ยักษ์ ผีเสื้อน้ำ ช้างดุ ม้าดุ ครุฑ และก็งู ได้ยินแต่เสียงสัตว์ป่า มากไปด้วยเสียงแห่งหมู่นก ทั้งนกดูวาว นกกระเวก ส่งเสียงไพเราะกลบไปทั้งป่า ในบรรยากาศอย่างนี้ ดาบสกลับ รู้สึกเย็นกาย เย็นใจ เกิดความสงบใจอย่างประหลาด จึงตัดสินใจว่า เราจะอาศัยในที่นี้เพื่อทำความเพียร พอหาที่พักได้แล้ว ก็สร้างอาสม ทำที่มุงบัง แม้จะบวชเป็นพระฤาษีแล้วก็ตาม แต่ในใจของท่านนั้นก็ยังเคารพเลื่อมใสต่อพระบรมศาสดา คิดว่าการที่เรามาอยู่อย่างนี้ ก็เพื่อดำเนินรอยตามพระพุทธองค์ เราควรที่จะมีใจเนี่ยส่งไปในพระองค์ท่าน ทุกๆวัน ทุกๆคืน หากเรามีท่านเป็นอารมณ์แล้วจะทำให้เราอยู่อย่างไม่หวาดสะดุ้ง ตกใจกลัว ต่อภัยต่างๆจึงได้ก่อเจดีย์ทรายไว้ที่ซอกเขาแห่งหนึ่ง เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนพระบรมศาสดา แล้วทุกๆวัน ดาบสนั้นก็จะนำดอกไม้ มาสักการะพระเจดีย์ทรายนั้น โดยรำลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ทำความรู้สึกประหนึ่งว่า ได้เข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธองค์ บูชาด้วยดอกไม้ป่านานาพันธุ์ เคารพบูชาพระเจดีย์ทรายนั้น ราวกับพระพุทธองค์ ยังทรงพระชนชีพอยู่ คอยดูแลปัดกวาด เอาใจใส่พระเจดีย์ เหมือนดูแลเอาใจใส่พระบรมสารีริกธาตุทีเดียว ท่านนมัสการอยู่อย่างนี้นะจนตลอดชีวิต ขณะที่จะละจากโลก ในใจท่านนั้นก็มีภาพพระพุทธเจ้าอยู่ภายใน ด้วยความเคารพ เลื่อมใสที่ไม่คลอนแคลน ด้วยอานุภาพแห่งบุญกรรมนั้น ท่านยังท่องเที่ยวไปในเทวโลกและในมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อเกิดเป็นเทวดาเสวยสวรรค์สมบัติ ก็ได้ทิพยสมบัติ ที่ละเอียด ประณีต ล่วงเทวาทั้งหลาย เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ ก็ได้มหาสมบัติที่มากมายเกินมนุษย์ทั้งปวง ได้บังเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ที่สมบูรณ์ไปด้วยจักรพรรดิสมบัติอันเลิศ นับภพนับชาติไปถ้วนทีเดียว ในพุทธุปบาทการนี้ ท่านได้บังเกิดในเรือน มีตระกูลแห่งหนึ่ง ได้อานุภาพบุญเก่า ทำให้สมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติ เพียบพร้อมไปด้วยศรัทธาในพระศาสนา จึงออกบวช บวชได้ไม่นานท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ผู้ทรงอภิญญา ท่าน ระลึกชาติ ไปดูบุพกรรมของตน พอเห็นแล้วก็เกิดปีติสมนัต จึงเปล่งอุทานว่า ผลแห่งบุญที่เกิดขึ้นเพราะมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นี้น่ะ น่าอัศจรรย์เหลือเกิน เพียงเราน่ะก่อเจดีย์ทราย โปรยดอกไม้ต่างๆ กราบไหว้พระสถูป โดยถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงแค่นี้น่ะเราก็ได้เป็นพระราชา สมบูรณ์ไปด้วยรัตนะเจ็ดประการ เป็นใหญ่ในแว่นแคว้น นี่ก็เป็นผล แห่งการบูชาด้วยดอกไม้ ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดแต่กัปนี้เนี่ย เราโปรยดอกไม้ใด ด้วยกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี่ก็เป็นผล แห่งพุทธบูชา ในกัปที่แปดสิบ เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มียศยิ่งใหญ่ เป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ ภพชาตินี้ เราถึงที่สุดแล้ว เราสมบูรณ์ไปด้วยคุณวิเศษทั้งหลาย คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เห็นไหมจ๊ะ ว่าการน้อมใจไปในพระพุทธเจ้า แล้วกระทำการบูชาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นทางมาแห่งมหากุศลทีเดียว เป็นทางมาแห่งความสุข และมหาสมบัติทั้งหลาย ดังนั้น จึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆเลย การที่เราส่งใจไปในพระพุทธเจ้าบ่อยๆ สม่ำเสมอ จึงเป็นสิ่งที่สมควรทำอย่างยิ่ง แล้วก็ต้องทำให้เป็นปกตินิสัย เราก็จะได้รับอานิสงส์ใหญ่ กระทั่งได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน วิธีการทำอย่างง่ายๆก็คือ ต้องหมั่นนึกถึงองค์พระบ่อยๆ จะเป็นพระปฏิมากรองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ นึกน้อมให้ท่านมาสิงสถิตอยู่ในกลางกาย แต่ดีที่สุดให้เป็นพระแก้วใส ใจจะได้บริสุทธิ์ได้เร็ว ให้เห็นท่านชัดใสแจ่มอยู่ในกลางกาย ทำได้อย่างนี้นะจึงจะได้ชื่อว่า เคารพเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้านะเป็นอารมณ์อย่างแท้จริง ให้มันทำกันให้ได้อย่างนี้นะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้นะ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน